ความฝันของใครหลาย ๆ คนก็คือการที่ได้มีบ้านพักตากอากาศติดทะเลนะคะ วันนี้กันจะพาเพื่อน ๆ มาชมโครงการที่มีชื่อว่าบ้านทะเลพัทยาค่ะ ข้อดีของโครงการนี้นะคะก็คือว่าเขาอยู่ติดทะเล คุณสามารถมีบ้านที่เดินไปทะเลได้ในระยะเวลาเพียงแค่ 1 นาทีค่ะ ตอนนี้กันก็มายืนอยู่บนแปลงที่ดินที่พร้อมขายนะคะ โดยมีขนาดเริ่มต้นตั้งแต่ 100 ตารางวาขึ้นไปค่ะ สภาพแวดล้อมที่ดินก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ เป็นเนินสวยงามมากเลย ปรับสภาพที่ดินเรียบร้อยค่ะ ที่สำคัญถนนโครงการก็มีขนาดใหญ่มากๆนะคะ อย่างที่รู้ดีกันอยู่แล้วนะคะว่าพื้นที่ติดทะเลของเมืองพัทยาเนี่ยมีค่อนข้างจำกัดค่ะ โครงการบ้านทะเลพัทยาน่าจะเป็นโครงการสุดท้ายแล้วนะคะ ที่วันนี้คุณยังสามารถจับจองเป็นเจ้าของที่ดินที่เดินไปทะเลได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้ว แล้วก็สนใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการบ้านทะเลพัทยานะคะ มาพบกับการและทีมงาน Century 21 ได้ที่โครงการค่ะ นัดหมายเข้าชมโครงการได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันค่ะ